ฮัลโหลขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผม WangZiJao เนาะในวันนี้เนี่ยผมก็พาทุกคนมาอยู่ในเกม Ace Combat เจ็ด Skies Unknown นะครับอ่าก็จะเป็น mission ที่ สาม ของเราแล้วนะฮะก็ใน mission นี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มภารกิจกันเลยก็คือ ในภารกิจนี้เนี่ยมันจะให้เราทำลายเกี่ยวกับกองบินของฝั่งศัตรูเนาะโอเค กด Enter ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่าขบวนรบของเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวก เอฟ สิบหก ซี กับ เอฟ สี่ อี เนาะ โอเคที่เราจะต้องเจอนะ ถ้าเราจะต้องเจอกับพวกนี้ก็ start mission เลย ซึ่งภารกิจนี้เจอกับ เอฟ สิบหก หรอ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก มันก็ไวอยู่ใช่ไหมงั้นใน mission นี้เนี่ยผมก็จะใช้เจ้า MiG ยี่สิบเก้า เอ เนี่ยในการขึ้นปฏิบัติภารกิจเนาะ โอเค ซึ่งใน อี พี นี้เราได้เจอกับกองบินที่อยู่บนอากาศยานเนาะ ใช้เป็นจรวดที่ต่อต้านอากาศยานดีกว่า เดี๋ยวผมมา select air pass ใหม่เนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเราก็ไป start story กันเลย ซึ่ง อี พี นี้ก็ปฏิบัติการด้วย MiG ยี่สิบเก้า เอ นะครับ โอเค โอเค พี่ดู เอ ซี เพื่อ skip เนาะน่าจะไม่อยากดูละ
Mage Squadron, this is the situation.
โอเค ไปกัน
Golem and the other bases squadrons already joined forces and are engaged. You guys will
warm เครื่อง warm เครื่อง โอเค เราเจอศัตรูแล้วครับ target มาขึ้นให้เราเนาะ มันให้เราล็อก target ลำนี้นะครับ มี missile ล็อกเรามาเนาะ ลำแบบ อืม ยิงไม่โดน ไป ไม่โดน ลำ ขยันล็อก ขยันล็อกจัด ขยันล็อกจัดไอ้พวกนี้ ขอคืน โดนไปก่อนลำหนึ่ง เอฟ สี่ อี เนาะ ไม่โดนนะฮะ กับลำ มีเพื่อนมาสนับสนุนนะ ก็ต้องกลับลำไปยิงมันเนาะ ไม่โดนอีก hit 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 ยิงโดน ยิงโดน พัง โอเค ต่อไป เอฟ สิบหก ซี นะครับ ยิงไม่โดนเนาะ missile เหรอ โดน เอ๊ะ ไม่แตก พัง โอเค ต่อไป เอฟ สี่ อี ตามนี้นะ โอเคยิงไปยิงไปสแปมไปเผื่อโดนนะฮะ ล็อกเป้าแล้วยิง ไม่โดน ล็อกเป้าเรากลับมาเหรอ เออจะบินจะบินหลบหลีก missile ไปดิ ไม่โดน
The enemy has a lock on you, Mage two. One remaining.
มาไม่โดนหรอก ไม่ได้มีแค่เจ้าที่บินหลบหลีกเองได้คนเดียว
Locked.
เออพังเรียบร้อย
Our radar shows no sign of bandits.
ต่อไปไปไหนต่อ น่าจะไม่จบแค่นี้นะน่าจะยังต้องมีอีกมั้ง
Broken a sweat. Missile incoming! Evade!
ยิงมาจากไหนอะ
Caution! A large aircraft is approaching.
หลบ
All aircraft stay alert.
หลบ โอเคเข้า cutscene เนาะ โอ้เหี้ยยานแม่ ยานแม่เอ้ยปล่อยอะไรอะกับเอเลี่ยนเลย โดรนเหรอ อ๋อนี่เป็นอันเนี้ยเครื่องโดรนโอ้โห เหมือนเอเลี่ยนไปทุกทีทุกทีเลยเว้ย
We just landed
ไปเราต้องไปทำลายเจ้าโดรนนะฮะ
the Arsenal Bird. Those bastards. They had that thing combat ready this whole time.
โอ้ยดีนะเอาเป้าหมายนี้มา
We're just waiting for mission command.
อืมทำลายทีหลายเป้าหมายตุ้ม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 ไม่โดนเลยเหรอ
We'll live through this, Trigger. These guys are definitely a step above the last drones.
เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ
All aircraft, no change in game plan. Destroy the Arsenal Bird.
ฉันอัปเดต มี missile ล็อกเรามาเยอะมากเลยอะ
Golem Squadron, take out Big Baby Huey.
ไปไหนละ โดรนมันลำเล็กอะมันมันบินไวอะ ขนาดมิกยี่สี่เอ้มิกยี่สิบเก้าผมไวแล้วนะ เออโดนไป ไซยิงผมมานะผมต้องหลบก่อน
Damn. Skeleton one lost.
โอเคหลบเสร็จแล้วไปต่อ
Skeleton two, take over command.
ยิงไป
Verifying the situation.
โอ้โหโดนมันบินไวมากเลยครับทุกคน ไป ไม่โดน
Status report.
ถ้ายังไม่หักหัวขึ้นกัน
Do you copy?
โอเค ออกเป้าโอ้ยิงไม่ได้
Don't let the U A V movements knock you sideways. Even a machine can be outsmarted.
บินอ้อมเรานะ
Skeleton
โอ้โห บินอ้อมแบบนี้ไม่ได้แน่
Where's that report? Continue to maintain air superiority.
โอเคแล้วก็ตีหัวกลับไปฆ่ามันเหมือนเดิม
Maintain air superiority. What the hell? Caution. All aircraft stay alert.
ไปโดนป่ะ โดน
Skeleton Squadron is down. We've had too many losses.
ต่อไปให้เรายิงไอ้เจ้า
Squadrons, command has ordered a complete withdrawal.
ไอ้เจ้าเครื่องบินใหญ่เนี่ยนะแป๊บนึงนะ กลับลำกัน
Save your chatter for the debriefing.
ไปยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
Squadron, give our allies some time to escape. Wilco, but Golem two's hit. Gotta send her back. Let's get dirty, Trigger.
โอเคฉันอัปเดตละ
Down those U A Vs. Don't let them touch any friendlies. Golem two, head back to base. Gargoyle
ให้ผมยิงโดนอีกเหรอ
Golem two.
ยิงไป
You won't make
พังสวย
here. Get back to base and cool your head.
โดนเป้า
Returning home.
สวยพัง ไหนมีตรงไหนอีกลำนี่ดีเดี๋ยวจัดการ บินไวแบบนี้ผ่านไปก่อน
Retreating aircraft. Leave the A O.
ผมมันบินไวมากเลยทุกคน บินตามไม่ทันจริงในพวกเนี้ย
Hang in there and come back safe. Don't get tired.
เออ ขอเหมาทุกลำนะ
Just keep firing.
เดี๋ยวรอดลำหนึ่งหรอ เพื่อนโกเลมช่วยกันยิงหน่อย
Watch out.
ยิงไป
Lock on you.
เออโดน
H two, U A V down.
มันเป็น ยู เอ วี อ่ะ
Gargoyle Squadron, they might cut off your retreat. Not on my watch. My status is fine.
โดน เอ๊ะยิงโดนไปเม็ดนึง
Retreating aircrafts, prepare for combat. It's a bogey.
Gargoyle one, Golem two, engage now.
เอ้ย โหวนวนกันแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นแน่ไปเอาเป้าหมายอื่นกันดีกว่า ไปล็อกยิง
What the hell? Golem two, status report. Just
ใครเครื่องบินตกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะกำลังกลับไปช่วยกำลังกลับไปช่วยใจเย็นกัดฟันยางไว้
Golem two,
โอ้ยรอดไปได้อีก
fighting and run.
หนึ่งทุกคนกัดฟันยางไว้
Got one in my sights. Mage two, locked.
เออพังไปสองลำ
That's it, baby. Come to
ชี้ไปไหนอ่ะใช่ เอาลำไหนเอาลำหน้านั้นเหรอ
Target locked. Firing. It didn't connect. I'm in his blind spot. He's mine.
โอ้มันบินไวอ่ะมันยิงไม่ได้แน่
This is getting a little tight. Get those U A Vs off of friends. Get your asses out.
โห บินไวงี้ยิงไงอ่ะ อืม มาพร้อมล็อกเป้า โอเค destroy แล้วนะครับหนึ่งลำ อีกลำหนึ่งใต้เท้าเรา พะยะค่ะ
Going for the loner.
ล็อกเป้า
Mage two, missile away.
นี่ไม่โดน ส่วนกับ missile ไปได้ด้วย
Locked. It's chow time.
เล่นเยอะลูกเล่นเยอะไอ้พวกนี้นี่
Don't think, focus.
โอ้ยไม่โดน เราต้องยิงตามตามหลังมันอะถ้าสมมติว่าเราอยู่ด้านบนยิงอะมันยิงยากนะทุกคน missile เราล็อกเป้ายาก โอ้ยกลับหลังอีกแล้วเอาลำนี้ก่อนได้ไหมไป โดนพังไป
U A V down. Keep it up, buddy.
งั่ง
Golem two, what's your status? Status report.
โหเมฆก็เยอะจริงนักบินเขาต้องเจอแบบนี้เหรอวะ
Yourself. Golem two, get away from the enemy.
ไป เออ โอ้ยเพลงโคตรบิ้วเพลงโคตรบิ้วเพลงโคตรบิ้ว
Golem two.
ไปด้านหน้าอีกสองลำ
Skykeeper.
ต่อยมันให้ล่วง
I got Brownie. Afraid he's long gone by now.
Sorry. Hell of a good job, Mage two. We want as many guys out here as possible.
ไม่น่าจะโดน
I'm tied up now. Trigger, can you help him?
โอ้ย ก็บินหมุนกันอยู่ตรงเนี้ย จะได้ยิงกันได้ไง โอ้เดี๋ยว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 นี่ดิ เออ จอดยิงแม่งอย่างนี้แหละ ยิงไปโดนนักหน่อย เออ ลำท้ายเนี่ย จอดยิงแม่งดิ ไหนไปไหนไปไหน ไป พัง เออ เรียบร้อย
All U A Vs have been splashed.
ไงต่อไงต่อ มี mission ต่อไหม
Had to say. About what?
Forward
Not a girl who'd retreat. Just not in her D N A. That was the right decision at the time.
ไป mission complete ไหมพี่ชาย
I should have never let a fledgling like her out of my reach to begin with. Golem Squadron, Mage Squadron, withdraw.
อ่า mission complete แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสรุปภารกิจกันเนาะ นี่นี่มี cutscene ให้เราดูกันด้วย เอามันก็เรียกโดรนกลับเนาะ
Mage two, we have you on radar. You are cleared for approach. Runway's clear. Mage two, you are cleared for landing.
อ๋อ ตอนนี้ให้เรา landing เหรอ ได้ดิ easy easy landing อ่ะ
Mage two, lower nose. You're too high.
นี่ไง เป็นไง landing อ่ะ easy บอกเลย เฮ้ย เบรกเบรกเบรกเพื่อนเบรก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 จะหลุดแล้วจะหลุดรันเวย์จะหลุดรันเวย์เบรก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 เพื่อนจะหลุดรันเวย์แล้วอ่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอ้ perfect landing นะ
Stand by for further orders.
Successful landing
Sortie.
โอเคอันนี้ก็จะมีอ่า replay ให้เราดูเนาะ
You guys will arrive right in the middle of the action.
Camera Angle โหกล้องจากนางฟ้าเลย
Eliminate all bandits in the current airspace. We have the upper hand, but that doesn't mean we can ease up.
โอเค
Good luck.
นะก็จะเป็น replay ที่มีให้เราเนาะ
Mage one to Golem one, thank your lucky stars. Looking good, Mage Squadron. Keep up that pressure.
ข้ามไปเลยดีกว่า ไม่ดู
Guys, that we get wet wild.
ก็ใน mission ที่ สาม นี้เนี่ย มันก็ให้เราทำการกำจัดโดรนแล้วก็กำจัดเครื่องบินฝ่ายศัตรูเนาะก็จะมีทั้ง เอฟ สี่ อี แล้วก็ เอฟ สิบหก ซี นะครับ ก็จะเป็นการกำจัดที่บนอากาศอย่างเดียวนะไม่มีภาคพื้นดินเลย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ mission ต่อๆไปเนี่ยก็จะตามมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ